คั่วหัวปลีสูตรของแม่ครับคุณผู้ชม น่ากินน่ากิน
ตอนนี้หาง่ายมากเลยนะคะ หัวละห้าบาท แม่ค้าเขาบอกว่าวันพระเขาจะไม่ตัดปลีกล้วย
ทำวิธีนี้หัวปลีไม่ดำแน่นอนครับคุณผู้ชม
ค่ะนี่วันนี้เราไม่ต้องหั่นเราซอยอย่างนี้เลย
เครื่องปรุงหาง่ายแถมทำไม่ยากด้วยครับใส่หัวปลีได้เลยครับผมนี่
ค่ะ นี่เขาจะขาวๆแบบนี้เลยค่ะ
ก็น่ากินนะเนี่ย
นี่
หอมๆครับคุณผู้ชมนี่ถ้าใครหาหัวปลีได้นะครับช่วงนี้หาง่าย
ค่ะหาง่ายอยู่
ลองทำกันดูสวัสดีครับคุณผู้ชมพบเจอกันอีกแล้วนะครับนี่คุณผู้ชม
ตอนตอนเช้าเช้านะคะ
ช่วงช่วงนี้ก็ใกล้ปลายปีแล้วนะครับ
ค่ะ
เนี่ยที่ผมพูดถึงปีนี้ครับเพราะว่าเนี่ยวันนี้มีปลีหัวปลีครับคุณผู้ชม
<laughs> ตอนนี้หาง่ายมากเลยนะคะ หัวละห้าบาทถูกด้วยแล้วก็เยอะด้วยนะคะ ช่วงนี้
อืมที่เนี่ยห้าบาท
ค่ะ
แถวบ้านคุณผู้ชมเท่าไหร่
ใช่ใช่
อืม
เนี่ยคุณยายไปซื้อมาห้าบาทเองนะคะ
ทำอะไรกินนะ
วันนี้คุณยายจะคั่วหัวปี
คั่วหัวปลี
ค่ะคั่วคั่วหัวปีนะคะ
มันจะเป็นคั่วยังไงแม่
คั่วสิคะ เดี๋ยวเราจะมีหมูสับด้วยวันนี้วันนี้คุณยายจะใส่หมูสับหน่อย
อ๋อ เป็นคั่วหัวปลีหัวปลีนี่ต้องเอาไปต้มเอาไปอะไรหรือเปล่า
คั่ว ค่ะ ไม่ค่ะ เดี๋ยวเราจะซอยแช่น้ำไว้เลย
อ๋อจับคั่วได้เลย
นี่ เครื่องปรุงของคุณยายก็จะมีนี่ หัวปีหนึ่งหัวนะคะ
ครับ
มีซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันสองช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้เป็นน้ำมันหมูนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นพริกแห้งนะคะห้าเม็ดนะคะ นี่คุณยายสับสับสับไว้นะคะ แล้วก็กระเทียมสามกลีบนะคะ วันนี้คุณยายใช้กระเทียมจีนสามกลีบเหมือนกันนะคะ สับไว้ หมูสองขีดค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีมะเขือเทศห้าลูก แล้วก็จะมีผักชะอม แถวนี้เรียกอะไรคะ
อ๋อชะอม
ผัก เรียก
ที่นี่เรียกอะไรนะ
แต่แถวบ้านยายเรียกผักชะอม
เหมือนเหมือนผม
ผักผักละผักอะไรวะ
อ๋อผักละผักละ
อ่านั่นแหละค่ะ เพราะคุณยายเห็นเขาเรียกอยู่ <laughs> แล้วก็จะมีเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ
อืมผักละ
มีมะนาวหนึ่งลูกนะคะ อันนี้สำหรับเดี๋ยวเราจะมาแช่หัวปีของเรานะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาซอยหัวปีกันก่อนค่ะ
หัว
อืม
หัวปีคุณผู้ชมครับ
ค่ะ เดี๋ยวคุณยายเอาน้ำใส่เลยนะคะ เพื่อจะไม่ให้หัวปีเราดำนี่ค่ะ
ทำวิธีนี้หัวปีไม่ดำแน่นอนครับคุณผู้ชม
ค่ะนี่คุณยายก็จะใส่เกลือลงไปเลย บีบน้ำมะนาวลงไปเลยนะคะ
เอาลูกใส่ไปได้ลูก
ค่ะ เปลือกใส่ไปด้วยได้เลย นี่ค่ะ นะคะเดี๋ยวเราจะมา ลอกหัวปีกันก่อนนะคะ ท่านผู้ชมเอาไปทำอะไรกินมั่งบอกบอกคุณยายคอมเมนต์บอกคุณยายมั่งนะคะบางทีคุณยายก็ไม่รู้จะทำอะไรกินนะคะ
หัวปีเนี่ยเนาะ
ค่ะ แล้วจะมีอีกนะคะเมนูมันได้หลายเมนูค่ะมีคุณยายคิดไว้แล้วเดี๋ยวไว้คุณยายจะทำให้ท่านผู้ชมดูว่าทำอะไรมั่งนะคะ
อืม
<laughs> เดี๋ยววันนี้เราเอามาคั่วกันก่อนเลย
หัวปีเนี่ยบอกตรงว่ากินไม่เบื่อเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ลูกก็ชอบเอาไปทอดแต่เดี๋ยวนี้คุณยายไม่อยากให้กินมันๆนะคะก็เลยไม่เอา เอามาคั่วเอามาต้มอะไรกินมั่งก็ได้นะคะนี่ค่ะปีของคุณยายจะได้แบบนี้นะคะ
อืม
มาค่ะ คุณยายก็จะซอยลงไปอย่างนี้เลยนะคะ วันนี้เราไม่ต้องหั่นเราซอยอย่างนี้เลย
อืม จับซอยหมุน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 ครับคุณผู้ชม
ค่ะ นี่ค่ะ
นี่ดูข้างในนี่
ข้างในเขาก็จะขาวๆอ่อนๆนะคะ
อืม หัวปลีกินไม่เบื่อแน่นอนครับ ช่วงนี้มีเยอะจริง
เยอะค่ะในตลาด แต่ที่นี่เขาจะมีกฎของเขาอย่างหนึ่งวันนั้นคุณยายไปหานะคะท่านผู้ชม ยายก็ไม่รู้นะคะมันไม่เหมือนบ้านคุณยาย
กดอะไรแม่
วันพระเขาจะไม่ตัด วันนั้นแม่ไปหาซื้อวันพระไม่มีเลย
เหรอ อ๋อเขายังไม่ตัดเลยเหรอ
แม่ค้าเขาบอกว่าวันพระเขาจะไม่ตัดปีกล้วยกล้วยอะไรเขาก็จะไม่ตัด ถ้าถ้ามีขายเขาก็คือเขาจะตัดไว้ก่อนแล้ว นี่ค่ะ
เออผมก็เพิ่งรู้เนี่ย
นี่ เนี่ยค่ะ คุณยายก็ไม่รู้นะคะมันไม่เหมือนบ้านคุณยายบ้านคุณยายจะถือเป็นบางอย่างแต่ที่นี่เขาถือเขาไม่ตัดปีกล้วยค่ะคุณยายเรียกปีกล้วยนะคะท่านผู้ชมนี่ เราก็จะได้ หัวปีขาวๆอย่างนี้เลยนะคะ
อืมเรียบร้อยครับ
ค่ะ
แช่ไว้ก่อน
ค่ะแช่ไว้ก่อนนะคะ มาค่ะเปิดแก๊สกันเลยนะคะ
เปิดแก๊สกันเลยครับ
คุณยายเปิดแก๊สให้กระทะร้อนก่อนนะคะมาค่ะเดี๋ยวคุณยายจะเอา ปีไปล้างก่อนนะคะ
อืมขาวโบ๊ะครับ
ค่ะ
นี่ก็ล้างความเปรี้ยวความเค็มออกเลยนะครับ
ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเอาน้ำ อืม แค่นี้พอแล้วนะคะ เพราะว่า มันความเปรี้ยวความเค็มก็ออกไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ กระทะร้อนแล้วนะคะ คุณยายก็ใส่น้ำมันเลย
น้ำมันหมูครับ
ค่ะ กระเทียมใส่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเจียวกระเทียมให้หอม นี่ค่ะ
ชัวชาชัวชาเลยครับ
กระเทียมยายหอมแล้วนะคะ มาค่ะ เราใส่พริกลงไปเลย
เครื่องปรุงหาง่ายแถมทำไม่ยากด้วยครับ
ค่ะ ไม่ยากนะคะ นี่ พริกหอมกระเทียมหอมแล้วก็ใส่หมูลงไปเลยค่ะ หมูก็แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบมากชอบน้อยเลยนะคะ <laughs> บางท่านก็ชอบหมูเยอะๆ
อืม
บางท่านก็ชอบหมูน้อย
บางทีเรามาทำอย่างเงี้ยหัวปีเราไม่เท่ากันหรอกครับคุณผู้ชมก็เพิ่มเอา
ๆใช่ค่ะ
ก็เพิ่มก็ลดกันว่ากันไปครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ฉุน <coughs> นี่ค่ะ
ใส่หัวปลีได้เลยครับผมนี่
อืม
ลงทีก็ฉาฉาเลยนะ
ค่ะ อืม ถ้าเราแช่แบบนี้ปีเราจะไม่ดำเลยนะคะ เขาจะขาวๆแบบนี้เลยค่ะ
อืม
อืม นะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันนะคะ ซอสปรุงรสค่ะ ผงปรุงรสนะคะ น้ำมันหอยค่ะ
น้ำปลาครับ
ค่ะ
แล้วก็ผัดเลยครับคุณผู้ชมทีเนี้ย
ค่ะ ท่านผู้ชม ปรุงท่านผู้ชมก็ตามใจชอบท่านผู้ชมเลยนะคะ บางท่านก็ชอบหวาน บางท่านก็ไม่ชอบหวานนะคะ
อืม
ยายก็ใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ
ชะอมนี่เดี๋ยวค่อยปิดท้ายนะครับ
ค่ะ
ลงมะเขือเทศไปก่อนเลยครับ ผัดแบบนี้ผมก็ไม่เคยกินนะแม่
เคยกินไหม
ไม่เคยไม่เคย
ค่ะ
ปกติมีหัวปีก็จับแกงลูกเดียวเมืองเหนือ
ใช่ใช่ค่ะ ผักละของเรานะคะ <laughs> หรือผักชะอมค่ะ
อืม บ้านผมเรียกผักหละนะครับบางทีก็ลืมเรียกอะไร
ค่ะผักละ <laughs> บางทีไปซื้อเขา แม่ค้าเขาจะบอกผักละ ผักละ ผักละอะไรเงี้ยค่ะ คุณยายแต่แถวบ้านยายก็เรียกผักชะอมอย่างเดียวละค่ะ
นี่สีสันตอนนี้ครับคุณผู้ชม
อืม นี่ค่ะ
ก็น่ากินนะเนี่ย
นี่ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ
เรียบร้อยครับ
มาค่ะ คุณยายปิดแก๊สนะคะ ง่ายๆค่ะ อืม
อืม ลงจานกันเลยครับ
ค่ะ
หอมๆครับคุณผู้ชมนี่ หอมชะอมนะ
ค่ะหอมชะอมชะอมเขาจะกินแรงหน่อยแต่อร่อย
อืม ไม่ต้องกินแอมกับอะไรเลยครับ
นี่ค่ะเรียบร้อยค่ะ
เป็นกับข้าวเลยครับคุณผู้ชม
คลุกข้าวร้อนๆนะคะ
เรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ คั่วหัวปลีสูตรของแม่ครับคุณผู้ชม น่ากินน่ากิน อันนี้เป็นกับข้าวนะครับไม่ต้องกินแอมกันเลย
ค่ะเป็นกับข้าว ค่ะ
ลองชิมกันดูเลย
อืม
ในหอมชะอมนี่เต็มที่เลยครับ
คั่วของยายนะมีน้ำด้วยนะคะเพราะว่าน้ำหัวปีเขาออก
อืม กินกับชะอมนี้นะ หอมๆครับ
อร่อยมาก ความเผ็ดพอดีแล้วก็ กลิ่นชะอมนี้จะมาแรงมากเลยนะคะแล้วก็หัวปีเขาก็จะหวานของเขาอยู่แล้วค่ะอร่อย
อืม อืมแต่หัวปีอะเขาจะไม่ค่อยมีกลิ่นอะไรหรอก
อร่อยมากเลยค่ะ ใช่ใช่
กลิ่นกล้วยๆอ่ะ
ใช่ใช่
นี่คุณผู้ชม
แต่ก็อร่อยมากเลยค่ะ
โอ้ กับข้าวเช้านี้ ถ้าใครหาหัวปีได้นะครับ ช่วงนี้หาง่าย
ค่ะหาง่ายอยู่
ลองทำกันดู ผมชิมมั่งมา
นะ
ลองกันเลยครับ หอม
หอมหอมอร่อยอร่อย
ๆ มีมะเขือเทศด้วยนะ
ค่ะ
เนี่ย อืม อืม
ยายชอบกินหัวปี
อืมเผ็ดกำลังงาม
นี่ค่ะ
หอมชะอม หมูหมูเยอะดี
อร่อย
ชอบ อร่อยครับคุณผู้ชม มันจะออก
หอมหอม
แบบที่เรากินเหมือนเรากินแกงหัวปีแล้วนะ
ใช่ใช่
น้ำที่เขาออกมา มันจะเป็นแบบข้นๆอ่ะ
ใช่ ใช่แล้วเนี่ยถ้าคนลูกอ่อนเขาก็ชอบกินหัวปีเพราะว่ามันเลี้ยง น้ำนม
อืม
น้ำเขาออกมานะคะ
แม่ลูกอ่อน
ค่ะ อร่อย ยายกิน มะเขือเทศ
ทำไม่ยากด้วย คุณผู้ชม
นี่ค่ะ
ช่วงนี้เขาหาง่ายด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำอีกรอบครับ
อ้าว
<laughs> อร่อยดี
อร่อย กินกับข้าวร้อนๆนะคะอร่อยอร่อยมากเลย
หัวปลีบางทีเรามี บ้านผมนี่นะ
ใช่
จับแกงลูกเดียวเลย
ใช่แกงไม่งั้นก็ทอด
อืม
ไม่งั้นก็เอามาผ่าแล้วก็มาต้มต้มแล้วก็จิ้มน้ำพริกก็อร่อยนะคะ
อืม แล้วเอามาทำเมนูอย่างเงี้ยคุณผู้ชม
ค่ะ
ง่ายด้วยแล้วก็
ง่ายแล้วก็อร่อย
อร่อย
กินกับข้าวร้อนๆไม่มีอะไรก็ คั่วหัวปลีเลยค่ะจานเดียวพอเลยค่ะ
อืม
กินข้าวกันคลุกข้าวตอนเช้า
ลองไปทำกันดูครับ
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมจะเรียกผัดก็ได้นะ
อ้าว <laughs> เพราะว่ามันมีน้ำ
บ้านแม่เขาเรียกคั่วนะครับ
ค่ะ แล้วแต่ละที่อ่ะจะเรียกไม่เหมือนกันนะคะ
อร่อย
ขนาดชะอมยังเรียกไม่เหมือนกันเลยแถวบ้านยายก็จะเป็นแค่ ผัด
ผักชะอม
ใช่ใช่ผักชะอม
บ้านผมผักละ
อ้าวนั่นแหละ แต่ละที่เรียกไม่เหมือนกันแต่ความอร่อย
อืม
อร่อยเหมือนกันนะคะ
จริงๆแล้วแม่เป็นคนสุพรรณนะครับผมเป็นคนแพร่ครับคุณผู้ชมผมเป็นคนน่าน
<laughs> ค่ะ ก็เลย อ้าวใช่ก็เลยเรียกกันคนละอย่างเรียกกันคนละอย่าง
แล้วมาอยู่แพร่ อืม
อืม
นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะขอบคุณสำหรับการรับชมครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมยายกับลูกนะคะวันนี้คั่วหัวปลีแสนอร่อยของคุณยายนะคะ
แซ่บ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ดูโฆษณาให้ช่องของเราครับเป็นการสนับสนุนกันโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ
หรือถ้าท่านไหนอยากสนับสนุนช่องขึ้นไปอีกนะครับกด Super Thanks ให้มาได้ครับผม
ค่ะ